สวัสดีครับ เชิญ เอฟ ซี ทุกๆท่านเข้าชม ช่องผ่านบุหล้า Channel นะครับ ขณะนี้ จะมีกิจกรรม เล็กๆน้อยๆ คือจะขยายพันธุ์ขยาย พันธุ์กล้วยนะ หลุมกล้วยตรงนี้ข้างหลังนี้ฮะ ที่เป็นป่ากล้วยนี้ที่มองเห็นอยู่เนี่ย หลุมกล้วยแล้วจะขยายหน่อมันขุดหลุม ขุดหลุมขยาย เพื่อหนี โรค ตายพลายไม่ทราบว่าจะได้ผลหรือเปล่า การขยายหน่อออกมาคือ บำรุงลำต้นที่มันตายพลาย ใน ในกอของกล้วยแต่ละต้นนะในต้นกล้วยที่มันเป็นพลายนะคือลักษณะตายพลายก็คือ ใบจะแห้งเหี่ยวเรื่อยๆไม่สามารถจะออกดอกออก เครือออกผลได้ ก็เลยจะมาทำ พรวนดินให้เขาเพราะว่าโคนต้นเขา เขาเรียกว่ากล้วยขึ้นโคนนะ สามไม่มีไม่รากไม่มีรากที่จะหยั่งลงไปในดินได้ เพื่อจะดูดอาหารขึ้นเลี้ยงเลี้ยงลำต้น คิดว่าตายพายนี้มันจะเกิดจากสาเหตุนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ วันนี้ก็เลยเจอมาทำ พรวนดินให้เขา แล้วก็ย้ายต้นเล็กออกมาใส่หลุมใหม่ หลุมสำหรับหลุมหลุมเก่าที่เป็นต้นตายพายอยู่ก็รื้อออกเครืออยู่ก็จะ พรวนดินใส่ปุ๋ย ใส่ฝุ่นให้เขาใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยคอกหรือฝุ่นขี้วัวขี้ควายตรงนี้นะ ก็จะทำ ไปเรื่อยๆจนครบจนจะ ได้ เอาย้ายออกมา ทุกต้นนะที่มัน เกิดอยู่ในกอเดียวกันอยู่ในกลุ่มเดียวกันของ ต้นที่มันตายพลายเนี่ยตรงนี้นะที่มองเห็นในต้นกล้วยตรงนี้นะ ไปครับตามเลยก็อย่าลืมนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะ กดกระดิ่ง แล้วก็กดติดตามเพื่อแจ้งเตือนนะ ให้กับได้เป็นกำลังใจกับช่อง ผ่านบุหล้า Channel นะครับ ไปครับเริ่มทำเลย ใส่หลุม รู้สึกเหนื่อยนะครับ นี่คือการที่จะ ขยายต้นออกมันของมันของเขาออกมา ใส่หลุมปลูกนะนี่ ขยาย ขยายจากต้นนี้ มาใส่หลุมนี้ แล้วต้นนี้ก็คงจะเหลือไว้นะ เพราะว่ามันกำลังเป็นเครือนะตัวนี้ แต่เราจะทำ พรวนดินให้เขา พรวนดินให้เขารอบๆนี้แล้วก็จะเอา ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยยูเรียมาใส่นะ เพื่อผลผลิตของเขาจะได้เติบโตเนี่ย เขาออกเครือแล้วนะครับเนี่ย แต่ใบมันตายพายเห็นไหมใบเหลืองๆเนี่ยตายพายคือ จะ บำรุงดินแล้วก็ใส่ปุ๋ยให้เขา ไม่รู้ว่าจะหายหรือเปล่านะ จะได้ ลูกผลของเขาจะสมบูรณ์หรือเปล่า ครับคลิปนี้ก็ขอ จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องผ่านบุญหล้า Channel ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ที่สำคัญคือกดติดตามนะครับจะได้ ทราบว่าท่านผู้ชม ได้รับชมกี่คนกี่ท่านแล้วสวัสดีครับ